พึงศึกษาว่าเราจักไม่พูดถ้อยคำซึ่งจะเป็นเหตุให้ทุ่มเถียงกัน เมื่อมีถ้อยคำซึ่งจะเป็นเหตุให้ทุ่มเถียงกันก็จำต้องหวังการพูดมาก เมื่อมีการพูดมากย่อมคิดฟุ้งซ่าน เมื่อคิดฟุ้งซ่านย่อมไม่สำรวม เมื่อไม่สำรวมจิตย่อมห่างจากสมาธิ วาจาของสะใภ้ใหม่ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนหญิงสะใภ้ใหม่อันเขาเพิ่งนำมาชั่วคืนชั่ววัน ตลอดเวลาเท่านั้น ก็ยังมีความละอายและความกลัวที่ดำรงไว้ได้อย่างเข้มแข็ง ในแม่ผัวบ้าง ในพ่อผัวบ้าง ในสามีบ้าง แม้ที่สุดแต่ในทาสกรรมกรคนใช้ ครั้นล่วงไปโดยสมัยอื่นเพราะอาศัยความคุ้นเคยกันหญิงสะใภ้นั้นก็ตวาดแม่ผัวบ้าง พ่อผัวบ้างแม้แต่กะสามีว่าหลีกไปหลีกไปพวกแกจะรู้อะไรนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้น ภิกขุบางรูปในธรรมวินัยนี้ออกบวชจากเรือนเป็นผู้ไม่มีเรือนได้ชั่วคืนชั่ววัน ตลอดเวลาเพียงเท่านั้นหิริและโอตตัปปะของเธอนั้นยังดำรงอยู่อย่างเข้มแข็งในภิกขุ ในภิกขุณีในอุบาสก ในอุบาสิกาแม้ที่สุดแต่ในคนวัดและสามเณร ครั้นล่วงไปโดยสมัยอื่นเพราะอาศัยความคุ้นเคยกันเธอก็กล่าวตวาดอาจารย์บ้างอุปัชฌาย์บ้างว่าหลีกไปหลีกไปพวกท่านจะรู้อะไรดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอทั้งหลายพึงทำการฝึกหัดศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักอยู่อย่างมีจิตเสมอกันกับหญิงสะใภ้ใหม่ ผู้มาแล้วไม่นานดังนี้